ครับผม
สวัสดี FC นะคะ
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
ค่ะ น้าต่ายก็ มารู้ทีหลังนะคะ เพราะว่ามาจากสวนยางพี่บุญศรี
หลบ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 
มาจากสวนยาง
ให้เกียรติเขาหน่อย
อยู่ด้านในนะคะ
เปล่ามันมาอย่างนี้มันเข้ากล้องเขาต้องให้เกียรติเขาหน่อย
ไม่ค่ะ กระจายกันอยู่ค่ะตำรวจกระจายกันอยู่นะคะ
ไปด้วยนะคะ
ด้านในตำรวจจะเอาโทรศัพท์ที่ลุงป้าใช้ทุกวันไปตรวจสอบค่ะแล้วจะรีบนำมาคืนส่วนทนายตั้มเพิ่ง หาตา
โทรศัพท์เนาะ
แอดชิดบอกในไลฟ์เมื่อกี้
ดูช่องนั้น
โทรศัพท์เครื่องเก่า
อ๋อ
อะไรช่องหนูไปนู่นเหรอ FC หนูไปนู่นเหรอ
ไม่ใช่ FC ผมนี่แหละแต่เขาไปดูน้าต่าย
อ๋อ มาดูตรงนี้แล้วมันจะได้ชัด
อันนี้ชัดมากนะ ตอนที่ยังไม่มา
ๆ อันนี้ชัดทะลุจอเลย
6 โมงถึงนี่พอดีเลย
อาจจะมีเรื่อง
6:30เรายัง
ไม่มีใครได้เข้าไปนะคะ ยกเว้นผู้ใหญ่บ้านแล้วก็เจ้าบ้านเท่านั้นนะคะ ไม่มีใครได้เข้าไป
20,000 ท่าน
แล้วก็ FC ผู้ใหญ่20,000กว่าท่านนะคะ
เขาจะลงแล้วครับรีบมาออกมานะครับเดี๋ยวเขาจะลงแล้ว
เดี๋ยวผู้ใหญ่จะลงแล้วนะคะ ออกมาอยู่ช่องน้าต่ายกกอกนะคะ
พี่จันเจ้านะคะ ช้าจะหมดความอะไรนะ ความอดทน กับตำรวจแล้ว มีกระซิบมีกระซิบนะคะ ก็ปฏิบัติตามหน้าที่นะคะ ขอบคุณการลงเป็นกำลังใจให้ลุงพลกับป้าแตนนะคะ
กระซิบได้แต่เราได้ยินหมดแล้ว
นะคะ พี่กำลังสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะพี่พันทิพย์น้าต่ายก็สะใจที่สุดในสามโลกเหมือนกันนะคะ เพราะว่าคุณก็เข้ามาอยู่ในไลฟ์ของน้าต่ายเพิ่มยอดให้น้าต่ายอยู่ตลอด
บกสส
ขอบคุณมากค่ะ
4นะคะก็มาจากกองบังคับการค่ะ กองบังคับการนะคะ
จะเข้าชวนเพื่อนเข้ามาสะใจหลาย ๆ โลกก็ได้นะคะ เพราะว่าเพิ่มยอดการดูนะคะ
4นะคะน่าจะมาจากภาค4นะคะ
ใช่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 ครับมาช่องนี้มั่งก็ได้นะครับ ช่องนี้ชัดมาก
เห็นไหมพี่อนุวัฒน์ยังอยากได้เป็ดเลย
ได้จะ
จะได้
จะเป็ดจะกระสือกระหังมาเถอะ
จะได้เพิ่มยอดใช่ไหม
ใช่ มากดติดตามด้วยถ้ามาแล้วก็จะไป นั่นแหละ
ไม่มีงานทำหรือนะคะ
เพราะว่าจะยังไงเขาเข้ามารอบแรกก็ต้องติดโฆษณาไว้ก่อนละ
นะคะ
ต้องฝากหลาย ๆ โลกด้วย
นี่นะคะก็
พี่อ้อยปวดแขนเหรอ
อ๋อ พรรคพลังบวกก็เอาไปลงเพจเหรออ๋อ ก็ดีเหมือนกัน เขาไม่มีข่าว
เขาหากินไม่เป็น
เออเขาหากินไม่เป็นทำประเด็นไม่เป็น
ทำไม่เป็น
อ๋อนี่นะคะก็
เออ ทำข่าวไม่เป็น
อะไรนะ
ก็เห็นฝ่าดงเข้ามาอยู่คนเดียวอ่ะ
จ้า ขอส่งกำลังใจให้ลุงพลกับป้าแตนนะคะ
เพิ่มยอดแค่วันนี้วันเดียวสะใจไม่เป็นไรค่ะ
อาจันเจ้า นะคะ
เพิ่มวันนี้อย่างน้อยๆวันนี้น้าต่ายก็มียอด
ไม่มีงานทำเลยนะคะก็
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับเอากล้องก่อน
เอาเลยครับ
ก็
ครับครับ
ตำรวจแล้วนะคะก็ส่งกำลังใจให้ลุงพลกับป้าแตนนะคะ
เราไปทางโน้นทางโน้นก็ไปทำอะไรกัน
สวัสดีค่ะคุณไม้สวัสดีนะคะ ค่ะใช่มันก็ไม่เขานะสิ ขอบคุณค่ะ โอ้ยขอบคุณนะคะย่าเน่งขอบคุณค่ะก็อย่างนี้ที่กลุ่มไม้เลยสงสัยไงอ๋อค่ะ
ทางโน้นเขามีอะไรกันไม่รู้เนาะ โอเคเราอยู่ตรงนี้ก่อน
ชอบพออะไรกับ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะ คุณกาหลงนะคะ ออฟสตรีพี่จันเจ้าสวัสดีครับท่านผู้ต้องไปฟ้องท่านเปาแล้วนะครับท่านพี่นะคะเอาไปฟ้องเลยนะ
มันไปหากระดาษขีด ตั้มเดียวเฮาจบกระดาษ
ขอบคุณกาหลงกาหลงไม่ชอบตำรวจไทยมากมากใช่ใช่ใช่นะคะ
เดินกรีดยางทั้งคืนก็ยังจะมาเดินยืนอยู่นี่
เราก็
ถ้าไม่
โอ้
แอบส่อง
ทน
ขยันขนาดนี้จะเงินไว้ไหนเนี่ย
นะคะเราแอบส่องนะคะ
ไม่รู้มันหายไปไหนหมด
เลี้ยงงัวอีกโอ
ไม่รู้มันหายไปไหนหมด
้ย
ก็คือเนาะมาจนป่านนี้แล้วมาปิดหลักฐานกันนะคะเนาะ นะคะตอนนี้เมื่อกี้ก็ไปหลังบ้านนะคะตำรวจไปหลังบ้านนะคะก็ ไปเอาหลักฐานคือกระเป๋าของเขาที่ลุงเคยใช้มานานแล้วโยนไปโยนมานะคะฝนก็ตกชะล้างไม่รู้ต้องเท่าไหร่นะคะ
ตอนนี้ก็อยู่เบื้องหลัง เบื้องหลังนะคะ
อยู่ในโคลนอยู่ในอะไรมากมายนะคะ คุณจันจากเมืองนอกเขาไปถึงไหนแล้วน้องชาตรีนะคะ นะคะขอบคุณมาก
ขาไม่ดีนะน่ะโต๊ะเนี่ย อะไรกันนะ
สวัสดี FC นะคะเข้ามาใหม่เนาะขึ้นไลฟ์ใหม่นะคะ
อย่านะเดี๋ยวจะได้ไปก่อนลุงอีกนะ
พี่น้องเกือบแม่นลบกว่าทัน
อย่าเพิ่งตูดมานะ
ใจเย็นนะจะเปิดก็บอกก่อนนะครับ
เขาให้ได้ใช่ไหม
ถ้าจะเปิดก็บอกก่อนนะ
ใจเย็นบอกก่อนนะครับ
ใช่นะคะ
ทุกท่านนะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมชมโฆษณานะคะกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้ว
นะคะขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวต้องแจ้งข้อหาให้เปิดประตูไม่บอก
ก็ชมโฆษณาให้ช่องมาต่อย Channel ด้วยนะคะ
อืม
<laughs>
ด้านในของพ่อผู้ใหญ่จะ 20,000ท่าน
แขนเดาะไปแล้วอะไรเงี้ย
สวัสดีค่ะคุณชาตรีนะคะ
นะคะ ออกมานะคะออกมาเด้อมันร้อนอบอ้าวนะคะด้านใน ออกมาอยู่ด้านนอกนะคะลมโชยมาเนาะฝนก็กำลังจะยิบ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 นะคะพี่น้องออกมาเด้อ
คุณพันทิพย์จะไปหาใครก็ไปเลยนะคะไม่ต้องบอกค่ะ ไม่ต้องบอกนะคะ ไม่มีเพื่อนเหรอคะ ถึงบอกคนนู้นบอกคนนี้จะไปทางนั้นทางนี้ก็บอก คุณไม่มีเพื่อนเหรอ
30,000ค่ะแม่ไม่ใช่30,000
ชวนเพื่อนคุณไปติดด้วย
แม่ก็ เต้นแม่ค่ะ
คุณพรทิพย์ชวนเพื่อนคุณไปติดด้วย เห็นคุยกันจะไป
สิ่งที่เขาต้องการนะคะ
ตอนนี้อยู่กับแม่มาต่อย
ช่องเพื่อนคุณนี่คุณจะไป
18,000 ท่านนะคะสวัสดีนะคะ FC 20,000 ท่านนะคะ
ติดคุกกับเขาอ่ะ แต่น้าต่ายจะไม่ไปถ่ายนะ
ออกมาแล้วเนาะข้างนอกข้างในมันร้อนนะคะ
ลุงเพราะลุงไม่มีหลักฐานแล้วจะเอาอะไรไปเนาะ
ใช่ขึ้นใหม่
ลุงก็อยู่ปกติของลุงนะคะลุงก็ทำงานของลุงนะคะลุงก็ไม่ได้
ข้างในมันร้อนอบอ้าวนะคะออกมาอยู่กับแม่มาต่อยนะคะ ตอนนี้ 20,000 ท่านนะคะสวัสดีรัวๆนะคะ
ไปทำอะไรเลยนะคะเนาะ ทำงานขายของป้าแตนก็ไลฟ์ขายผ้าทุกวันทุกวันเนาะยังจะมาเอาหลักฐานอะไรก็ไม่รู้เนาะ
สวัสดีอีกรอบสวัสดีนะคะ
นี่นะป้าแตนก็อยู่ด้านในบ้านนะคะ
เอาเห็นทุกคนเครียดๆเนาะ
นี่นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามานะคะ
เริ่มไม่อยากได้ที่ยืนแล้วเริ่มอยากได้ที่นั่งละ
ถ้านำภาพและคลิปวิดีโอต่างๆในช่องมาต่อยไปเผยแพร่เด้อ
เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบนะคะเก็บหลักฐานนะคะเก็บหลักฐานเพิ่มเติมนะคะ
น้าต่ายถ่ายไว้แล้วนะเมื่อเช้านี้ ไม่รู้มันหายไปไหน ไม่รู้มันหายไปไหนแล้วเดี๋ยวนี้
อะไรนะต่าย
ส่องหา คู่กรณียายรอง
อ๋อไปแล้ว
เขากลับไปแล้ว
ที่ต้นไม้
ฮะ
ที่ต้นไม้
ปวดคอ
ตรงต้นไม้ เห็นบอก
ไม่เห็น
เห็นบอก
ไม่เห็นมันกลับไปแล้ว มันเอาไปลงเพจ
นี่นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามานะคะ
สวัสดีจ้าสวัสดีนะคะทุกท่านนะคะ
ตอนนี้ก็ เจ้าหน้าที่ก็ยังอยู่ในบ้านนะคะผู้ใหญ่นิ่มก็ยังอยู่ในบ้านนะคะ
อยากมีโมเมนต์เหมือนช่องผู้ใหญ่จังเลยอ่านเมนไม่ทัน
ทำไมเหรอ นี่
แต่ไม่รู้ว่ามันไลฟ์สดอยู่ตรงไหนนะน้าต่ายก็ไม่เห็น
นะคะขอบคุณ 25ไลค์นะคะ
มาที่หลังเขาเนี่ยไม่มีแล้วเนี่ยหมดแล้วเนี่ย
หนูขึ้นใหม่อีกแล้ว รอบสองอันนี้
ของแอดนี่แสดงว่าท่านใดที่เข้ามาแล้วลืมกดไลค์แน่เลยมัวแต่ตื่นเต้น
สวัสดีครับ
โทรแล้วค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะคะ
คุณบุญส่งนะคะป้าโทรแล้ว
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับใครที่เข้ามานะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
อ้าวไม่ไหวเลย